สวัสดีครับ ผมครูบอยกลับมาพบกับ สาม นาทีมีคำตอบซีรีส์หนึ่งในเรื่อง สามสิบเอ็ด เคล็ดลับจากศูนย์เป็นแสนไลค์วันนี้เป็นเคล็ดที่ เก้าละนะครับวันที่เก้าวันที่เก้าเป็นเคล็ดที่เก้าโทษทีเคล็ดที่เก้าละนะครับ ครั้งนี้สั้นๆนะสำหรับคนที่เพิ่งทำเพจเนี่ยนะครับ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ ยู อาร์ แอล ยู อาร์ แอล คืออะไรก็คือลิงก์นั่นแหละนะครับลิงก์เป็นไงถ้าเกิดคุณเพิ่งสร้างเพจนะตั้งชื่อเพจเรียบร้อยแล้วตามที่ครูบอยครูบอยบอกนะ ทำโปรไฟล์รูปโปรไฟล์ทำ หน้าปกเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาคุณ Facebook เขาให้ลิงก์คุณมาเนี่ยมันจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ชื่อ นะชื่ออาจจะเป็นชื่ออะไรเป็นต่างดาวอ่ะนะแล้วก็ slash เพจอะไรก็แล้วแต่ซึ่ง ชื่อมันจำยากนะเวลาคุณเอาชื่อไปโปรโมทเงี้ยนะคุณก็จะเขียนยาวมากเลยนะมันก็มี facebook dot com slash abc slash abcdef โอ้โหยาวมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นครูบอยแนะนำให้ทำให้มันสั้นก่อนนะอย่างเพจเนี้ยนะที่คุณติดตามอยู่เนี่ยนะของครูบอยก็เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช นะครูบอยดิจิตอลเห็นไหมฮะมันสั้นมากเวลาคุณไปโฆษณาเอาไปโฆษณานะ เขาก็จดจำได้ง่ายวิธีการก็คือคุณวิธีแรกนะฮะถ้าคุณอยู่บนคอมพิวเตอร์คุณก็เข้าไปที่ facebook dot com slash username นะครับอันนี้ง่ายมากเลยนะครับ แล้วมันก็จะมีมีให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับคุณอยากเปลี่ยนชื่ออะไรก็แล้วแต่ให้ชื่อนั้นอย่างแรกนะจำง่าย นะอย่างแรกจำง่ายสองสอดคล้อง กับเพจของคุณนะสมมติว่าคุณ ทำเรื่อง สินค้าทุกชนิดทุกชนิดหกสิบบาทเงี้ยคุณก็อาจจะตั้งเป็นหกสิบบาท all อะไรเงี้ยนะครับมันตั้งง่ายมากทีนี้ถ้าเกิดคุณใช้บน Page Manager นะคุณก็เข้าไปที่ Setting นะอยู่ข้างล่างเปิดมาปุ๊บเป็นเพจคุณข้างล่างมันเป็น จุดจุดจุดนะคุณก็กดเข้าไปแล้วก็เป็น Page Setting นะหรือ Page Info เนี่ยนะครับแล้วเขาจะมีคำว่า username ให้แก้นะข้อดีอีกอันหนึ่งนะสมมุติว่าคุณ คนที่เขาต้องการค้นหานะ เขาสามารถค้นหาด้วยนะว่าเข้าไป Facebook ปุ๊บมีปุ่มมีช่องค้นหานะอย่างครูบอยอย่างเงี้ยนะครูบอยดิจิตอลนะเพจนี้สามารถพิมพ์ at ครูบอยดิจิตอลได้เลยนะหรือตะกี้นี้นะหกสิบ all หกสิบ บาท product นะหรือหกสิบบาท all เงี้ยนะก็ at นะ at หกสิบ หกสิบนะหกสิบ บาท all นะง่ายมากเลยนะเวลาคุณไปบอกฉันมีเพจนะคุณเข้าไปค้น at หกสิบ บาท all ง่ายมากเลยนะสำหรับทิปวันนี้นะก็จบแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดดาวไว้นะครับว่าเพื่อติดตามทิปแบบนี้ทุกวันในสามนาทีมีคำตอบสวัสดีครับ